<c oughs> ออกมาอีกแล้วเกี่ยวเกลียนศรัทธาธรรมเอามาอีกแล้วเกี่ยวเกลียนศรัทธาศีลมาอีกแล้วเกี่ยวเกลียนศรัทธาทานนี่มื่นตามาล็อปมาแล็บอยู่นี่ <c oughs> ลูกผู้ใดลานผู้ใดเบอร์โอ้ เห็นบ่ละมาเลยเปิดประตูรีโมทบ่อบเป็นเห็นบ่ละอ่าเอาเปิดประตูรีโมทเออเนี่ยผู้บ่อบเป็นกว่าจะเข่าได้เห็นบ่ละเออยามตั้งสองสั้นสามสั้นเว่าไ่ใช่เปิดบ้านเห็นบ่อ่านั่นเห็นบ่ประตูรีโมทมันก็เป็นนั่นแหละบู้เปิดก็เข่าบ่ได้เท่ามีผู้เปิดหายจังเข่าได้หืม มีบอกประตูรีโมทอ,อยู่เฮือนหื่นแคปูมีนะ <laughs> <laughs> เออลูกหลานอ่ะไพ่ไพ่ไพ่ยูขันนี่มายาพาวางขันจีออนี่นี่มาจัดขันมีเอ่ะมีธุระเนี่ยไหนหึเออมีธุระเนี่ยไหนมีธุระเนี่ยไหนไหึ งลไทยน้องสายเป็นน้ำจิตนน้ำใจเข่าบอหรือว่าน้องสายนี่เอ่อเป็นป้าจะเป็นเพียงเป็นป้าเอืือยในโลพวกนี้เลยเป็นลูกของลูกในโลอ๋อสั้นบออืมข่าใจว่าเป็นลูกอ๋อลูกในโลลูกอันน่เพียงพอแล้วนั่นเออเออเออ นะลูกไายบ่น้องไส้นองไส้ผู้นี่นไส้ผู้นี่น่นองไายลาผู้ไปช่วงยันยบันเอดินี้อยู่บันเอ๋วะแต่ก่อนอยู่บันเอเนอะเมียป้าขึ้นมาเมียป้าเมียเมียป้าเมียป้าเมียป้าบ่แม่นป้ามีเขาป้าเขาไรนี้พ่อแบ่ด้านบ่โอ้ยจะมาสมพอดีแน่นะแต่ผู้ชายเขาไรนี้แล้วมันยังเ,เป็นตาแะแตกป้นไหนล่ะ โอ้ยิดตัสรนี่ฮอยูะเออี่จะมีอะไรนี่ผูชายูมือนี่เนาะและและมาหาเนืปูและอยากให้เฮ็ดน่นเละฟังนะฮะไปหาเนืปูอยากให้เนืปูเฮ็ดนัไรตอบนะอยากให้เฮ็ดว่าไง จะให้เบิ่งให้ให้ดีให้เ้านี่แล้วเป็นน้ำจิ้นน้ำใจบ่หรือว่าเป็น,นโอ้น้ำดันว่าไม่เน่าแซบแฉงบ่หรือวาในในในน่าเน่าใดหน้าจานโอ้มาเป็น,ปน,นแล้วว่าผีย่จะผีผีเข่าไปนอกไอ้อะไรผีเข่าไปแสบเลยแม่น่าเโอ้ในใน,น่องนะตามเบิ้งต้องแมนผีโหลดเขา่านะตามเบิ้ง เห็นแล้วนะเนี่ยปูเห็นแล้วเห็นแล้วนะเห็นแล้วผีผีผีให้เข่าแล้วนะจังเป็นแนวนั้นเนาะอเดี๋ยวนี้อยู่เฮือนเนาะผือเกี้ยวอยู่เฮือนเนาะโอ้โหทบผี้องเถ้ยเออมันก็เป็นจังซี่แหละนะโอ้โหโลกมนุษย์ในยุ